สวัสดีครับพ่อใหญ่อยู่ไสครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พาลอยอีกแล้วครับ
ทางใด
วันนี้พาพี่น้องมาเลาะ แถว วัดป่าภูผาสูงที่
อ่าทางใดครับโคราชบ่
โคราชสูงเนินครับ
อ๋อ
บรรยากาศก็งามครับมีแนวงาม
อืมสวย
ทั่วไปก็เห็นงามเบิด เนาะ อยากเห็นมั้ง มามามาครับมา ขึ้นมาให้จับ โอ้โหเฮ้ยงามเลย ไม่ว่าใหม่ป้ามัน
อ๋อ
มามามา บรรยากาศก็ย่ำเย็นก็สิย่ำแรกเย็นไหมบรรยากาศ
สวยเนาะ
ใช่ไหมเพิ่นเอามาแต่ไสนี่ โอ้ยไม่ค่าอย่างนี้เนาะ
สถานที่นี่ตั้งอยู่ไสครับ
อ่าน่าจะเป็นแถวอำเภอสูงเนิน บ้านเอ็งเนี่ย
โคราชนี่บ่
โคราชบ้านเอ็ง
สวยงามตามท้องเรื่อง
ถ้าอากาศดีๆก็นี่ยังน้อยนี่ น่าจะเย็นช่วยช่วยนั่นแหละ
ไปจั่งใดมาจั่งใดคือมาฮอดพี้
จักครับ สักพัดจับภูเองเนี่ยบุ ยังว่าพระเลาะยังว่า เลาะหน้าเลาะหลังเนี่ย
ตั้งใจมาบ่นี่บ่ตั้งใจมา
ตั้งใจมากล่ะ
อ๋อ สวยสวย
เงาเกิน
เจดีย์
ภาพบรรยากาศโดยรวมกับประมาณนี้แหละครับสุดยอด
งามเลย
หน้าตา
อืม
ให้เห็นเจดีย์นำ
เออเห็นเบิดละ
เห็นอยู่เกดี เต็มเต็มเลยผลสวยทั้งคนก็สวยโอ้ย
มาหยังจ้า
ถ่ายรูปเลยแม่
มาหยังจ้า
มาไทยดิ
แต่หน่อยหนึ่งอยู่เด้อ
มาหยังจ้า
ไปเขาในถ้ำครับพี่น้องมาเนี่ย หลวงปู่เกียรหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา หลวงปู่เลียง วัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานี วัดป่าสุทธาวาส วัดป่า เอาศีลให้เต็มกันเด้อ โยมเอ้ย คันบ่ได้ศีลเข้าไปบ่ได้เด้อ รับศีลให้มันได้เป็น พุทธมามกะ ต้องรับศีลก่อนครับ รับศีลแปดก่อนก่อนที่เข้าพระธาตุ ตามนั้น อ่านออกปะล่ะ ตอนนี้รับศีลอยู่ครับ ตอนนี้เขาพระธาตุที่มีทางม่วงข่อยพูน นะครับต้องรับศีลก่อนจังเข้า ศีลแปด ตั้งใจรับศีลรับพร ที่เป็นจุดของเกจิ นะครับที่เพิ่นเอามา เรียงรายไว้นะสมเด็จพระ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวรสอันนี้น่าจะเป็น สมเด็จพระสังฆราช แต่มีเกจิอาจารย์ที่เพิ่นถ่ายรูปไว้ นะครับเบิ่ง เบิ่งไปเรื่อยนะครับ หลวงปู่ หลวงปู่หลายหลวงปู่ นะครับเรียงราย ความสวยงาม นี่แหละพี่น้องชาวพุทธครับ เขาวัดเขาว่าเป็นละเฒ่าแก่แล้ว แม่นบ่พนะ ครับเฒ่า เฒ่าแก่แล้วเขาวัดเขาว่าไป อืม ตอนนี้หลวงปู่คุณ โอ้ปู่คุณคนละคุณเด้ เออคนละคุณ นี่ก็หลวงปู่ลี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น หลวงปู่ศรี ต่างบรรยากาศนะครับพี่น้อง หลวงปู่เทศเทศรังสี นี่เคยไปได้เนี่ย ผู้ใดเขาวัดเล่าต้องรู้เด้อเทศ นี่น่าจะเป็นหลวงตาพร ใหม่บักคาแล้ว คุณเหรอ เกียรติทั้งนั้นเลยครับ อืม มีแต่ พระเกจิอาจารย์ทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง สวัสดีฮอดพระธาตุกลางพระธาตุขติยาว